สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของ grammar นะครับที่ในส่วนของกพนะครับส่วนของ grammar ออก 5 ข้อนะครับซึ่งผมจะเอาในส่วนของข้อสอบเก่าๆมาให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้ข้อแรกนะครับเป็นส่วนของตัวศัพท์นะครับ เป็นส่วนของศัพท์ที่มาออกข้อสอบนะครับแต่มันมีเกี่ยวส่วนของ tense หรือว่า grammar เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเวลาคุณเจอในส่วนของตัว tense นะครับอย่างแรกพยายามตีความออกมาให้ได้นะครับว่าอันไหนคือประธานนะครับอันนี้จะเห็นว่าแจ็คเป็นประธานนะครับแล้วก็ส่วนของกริยาก็คือ fix นะครับ fix กรรมคืออะไรครับกรรมคือ his car นะครับส่วนของตัวบ่งชี้ของเหตุการณ์นะครับก็คือ yesterday ก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องเป็น past tense นะครับพยายามทบทวนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นส่วนของประธานกริยาเป็น verb เติม ed นะครับแล้วก็ fix ในตรงนี้นะครับ fix ถ้าเป็นช่องหนึ่งก็คือใช้ fix นะครับความหมายเหมือนกับคำว่าซ่อมนะครับ repair นะครับแปลว่าซ่อมแซมนะครับเพราะฉะนั้น Jack fixed his car เมื่อวานนี้ yesterday นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันนะครับก็ fix ก็ต้องเติม s ไปแล้วก็นะครับ fix จริงๆนะครับคุณอาจจะใช้คำได้ยินนะครับถ้าเป็นสนทนานะครับ I will fix นะครับ I will fix your dinner นะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าฉันจะจัดเตรียมอาหารส่วนที่เป็นอาหารเย็นให้กับเธอนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่ฝากให้ไปทบทวนนะครับในส่วนของแสดงความเป็นเจ้าของนะ his car her car นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนของการแสดงความเป็นเจ้าของนะครับผมก็อาจจะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆอันนี้เป็นส่วนของ vocabulary นะครับแต่ว่า vocabulary ใช้ในลักษณะบางครั้งเป็นเติมคำเลยนะครับให้คุณเลือกนะครับหรือบางครั้งใช้ลักษณะที่เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันที่คุณจะต้องเลือกนะครับ โอเคนะครับตัวอย่างข้อที่ 2 เป็นตัวอย่างข้อสอบอีกลักษณะหนึ่งเป็นส่วนของคำเชื่อม preposition นะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่ preposition นะครับนานๆจะมีส่วนที่ออกมาในของป.ตรีและป.โทนะครับแต่ส่วนใหญ่ในส่วนของปวสมักจะมี 1 ใน 5 ข้อนะครับที่ออกในส่วนของตัว preposition นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคำนี้นะครับ there is there are นะครับคุ้นเคยหรือเปล่าครับ there is there are นะครับ there นี้ there are ควบคู่กับส่วนของ noun ซึ่งเป็นพหูพจน์นะครับตัว noun เป็นพหูพจน์ก็คือ state อันนี้คือเป็นรัฐนะครับรัฐ adjective มาขยายนะครับก็ large เป็นขนาดใหญ่นะครับความหมายเหมือนกับ big นะครับเป็นstate ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีจำนวนหลายรัฐมากมายนะครับอันนี้ใช้สำหรับส่วนของนามที่นับได้นะครับใช้ there are นะครับถ้าเป็นเอกพจน์เราจะใช้คำว่า there is นะครับถ้าเป็นเอกพจน์นะครับ นะครับแต่ว่านี้เราเป็นพหูพจน์นะครับ เพราะมีหลาย state นะครับ เพราะฉะนั้นมีรัฐใหญ่ ๆ หลายรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ United States ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นในส่วน preposition ที่เลือกก็คือ in นะครับ นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง preposition นะครับอาจจะมีหลุดมาบ้างในส่วนของปอตรีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของอวสนะครับ ต่อไปนะครับโอเคเป็นข้อที่ 3 ข้อที่ 3 อันนี้จริงๆแล้วเป็นคำอุทานนะครับคำอุทานถ้าให้ถูกต้องจะต้องด้วยเครื่องหมายประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับ she it อาจจะละหรือไม่มีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของคำอุทานนะครับเขาจะมีลักษณะของ pattern ที่บอกว่า what นะครับตามด้วย a หรือ an บวกด้วย adjective นะครับแล้วก็บวกด้วยคำนามนะครับ หรือว่าอาจจะอุทานแบบว่า how ตามด้วยส่วนของตัวที่เป็น adjective นะครับ นั่นคืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่มีส่วนของตัวกรรมมานำเสนอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ถูกต้องจริงๆแล้วนะครับเขาต้องอุทานว่านะครับเนื่องจากมี A มานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าส่วนของตัวโจทย์ที่คนผู้เข้าสอบนะครับออกมานะครับลอกมาไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ จริงๆ ถ้าให้ถูกต้องควรจะเป็นนะครับมีเพิ่มเติมอันนี้ให้เข้าไปด้วยนะครับ ว่ามันจะต้องมีคำนามเข้าไปอาจจะเป็นส่วนของ woman นะครับหรือว่า girl นะครับ เพราะฉะนั้น what a นะครับตัว noun ก็คือ woman หรือ girl นะครับ เพราะฉะนั้น adjective คำว่า adjective นะครับมีลักษณะตัวไหนที่เลือกใช่ป่ะนะตัว adjective ของเราก็คือ beautiful นะครับ beauty เป็นคำนามนะครับ beautifully เป็น adverb นะครับ ส่วน more beautiful อันนี้ก็คือเป็นส่วนของขั้นกว่านะครับ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือส่วน beautiful นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับที่อุทานก็ขอเพิ่มเติมในลักษณะของยกตัวอย่างว่า what a wonderful day นะครับ เป็นวันซึ่งอะไรครับ ช่างดีจริงๆเลยนะครับ อาจจะอากาศดีอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าโชคดีถูกหวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่าไปดูหนังนะครับ ก็เป็น what a funny movie นะครับ movie นะครับ เป็นหนังซึ่งตลกขบขันสิ้นดีนะครับ หรือนะครับเจอผู้ชายนะครับที่เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ดีนะครับ what a nice guy นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันว่าช่างเป็นคนที่ดีนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มันสามารถใช้ an ได้ในกรณีที่ adjective เป็นขึ้นต้นด้วย a e i o u หรือสระนะครับ ยกตัวอย่างเช่น what an expensive Watch นะครับ อันนี้ watch แปลว่านาฬิกานะครับ แต่ว่า watch จริงๆ แปลว่าดูได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นไปยันไปทบทวนอีกทีลักษณะที่เราอาจจะเจออีกครั้งหนึ่งครับ what นะครับ ตามด้วย a หรือ an นะครับ แล้วก็ตามด้วย adjective แล้วก็บวกด้วยคำ noun นะครับ หรือบางครั้งถ้าใช้ how นะครับ how ตามด้วย adjective โดยที่มี noun ตามหลังนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็ฝากไว้ทบทวนนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 บางคนก็บอกว่าเหตุการณ์ต้องแปลหรือไม่ต้องแปลนะครับ แต่อันนี้เหตุการณ์ก็ต้องแปลนะครับ แต่ลักษณะนี้ในส่วนของตัวคำเชื่อมนะครับ ซึ่งคำเชื่อมถ้าเป็นส่วนของปอตรีมักจะออกคำเชื่อมในลักษณะของ relative pronoun นะครับ แต่อันนี้จะไม่เป็น relative pronoun นะครับ relative pronoun คืออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของข้างหน้า แต่มาเอาในส่วนของข้างนี้ก่อนแล้วกันนะครับคำนี้ประธานคืออะไรครับ ประธานคือ no one ไม่มีใครเลยนะครับ no one ความหมายเหมือนกับ nobody นะครับ ซึ่งถ้าเป็นส่วนของ present tense นะครับ พวกนี้จะถือว่าเป็นเอกพจน์ verb จะต้องเติม s นะครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าอะไรครับ จุดจุดจุด he will come นะครับเขาจะมา มาอะไร เพราะฉะนั้นในส่วนของความหมายที่ถูกต้องก็คือ ไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะมาใช่ป่ะ when นะครับ ถ้าเป็น who นี่ใครนะครับ ส่วนใหญ่ใครข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าของ who นะครับ มักจะเป็นส่วนของคนนะครับ บุคคลแล้วก็ตามด้วยส่วนตรงนี้ก็ verb ทำอะไรนะครับ ลักษณะของ relative pronoun who นะครับ which ก็คือสิ่งของนะครับ ด้านหน้าของ which จะเป็นสิ่งของนะครับ which นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb นะครับ ช่องไหนอะไรก็แปรผันตามทางนะครับ ส่วนของ where นะครับ ด้านหน้าก็เป็นสถานที่นะครับ where แล้วก็นะครับมักจะตามด้วยอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เป็นส่วนของ verb เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อนี้นะครับ ก็ฝากไปทบทวนดูด้วยแล้วกันนะครับว่าความหมายคืออะไรนะครับ ก็แถมไปให้อีกหน่อยนึงว่าในส่วนของที่นะครับประธานนะครับ นอกจาก no one nobody แล้วนะครับ everyone everybody นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประธานเอกพจน์นะครับ เพราะฉะนั้นกริยาถ้าเป็น present จะต้องเติม s นะครับ ถ้าเป็นส่วนของปัจจุบันนะครับ present tense จะต้องมีการ Present simple นะครับจะต้องมีการเติม s นะครับฝากด้วยไว้ถ้าเกิดในส่วนของการออกข้อสอบนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ว่าด้วยอะไรครับ ข้อที่ 5 ว่าด้วย passive voice นะครับ ก็คือประธานถูกกระทำนะครับ ประธานไม่ได้ทำตัวเองนะครับ ประธานถูกกระทำประธานของอันนี้ก็คือส่วนของ novel นะครับ novel เป็นส่วนของนวนิยายนะครับ นวนิยายของซูซันนะครับของซูซานที่เป็นนวนิยายเล่มแรกนะครับ เพราะฉะนั้นนิยายเรื่องนี้เป็นไงครับ ถูกเขียนขึ้นมา ถูกเขียนขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ ถูกเขียนขึ้นมาเมื่อปี 1798 เพราะฉะนั้นเป็นอดีตนะครับ จะต้องเป็นลักษณะที่เป็น past นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น passive voice นะครับ passive voice นะครับ ส่วนของ object นะครับ หรือว่ากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นส่วนของที่เป็น present simple นะครับ present simple นะครับ object จะต้องตามด้วยนะครับ is am หรือ are นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 3 นะครับ แต่ว่าถ้าเหตุการณ์นะครับมันเป็นส่วนของ past นะครับ เหตุการณ์ past simple เหตุการณ์เกิดขึ้นในส่วนของอดีตนะครับ ส่วนของ objective นะครับ object นะครับ ก็ตามด้วยอะไรครับ was หรือ were นะครับ แล้วก็บวกด้วย verb ช่อง 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อันนี้นะครับเกิดในอดีตนะครับ เหตุการณ์ในอดีตเกิดนานมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือนะครับ was written นะครับ เป็นหนังสือเล่มเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น was ใช้ was นะครับ ถ้าหลายเล่มก็เปลี่ยนเป็น were นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูด้วยโจทย์เขาหลอกหรือไม่หลอกยังไงบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับประธานเอกพจน์พหูพจน์นะครับ ก็ใช้แตกต่างกันใช่ป่ะนะครับ ถ้าเอกพจน์ก็ตามด้วย was บวก verb ช่อง 3 ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ were บวกด้วย verb ช่อง 3 นะครับ อันนี้ฝากไปทบทวนด้วยในส่วนของ passive voice นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 ตัวบ่งชี้ของเราก็คือ usually นะครับ usually จริงๆ มันเป็น adverb of frequency นะครับ ไม่รู้คุ้นเคยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ มีลูกมีหลานเรียนออนไลน์นะครับ ภาษาอังกฤษที่ออกเป็นส่วนของมัธยมต้นนะครับ ต้นต้นมาคงไม่ปลายมากๆนักปลายมากๆ ก็อาจจะยากเกินไปสำหรับกพนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆมันอาจจะออกมัธยมต้น หรือว่าอาจจะข้ามมาถึงม.4 นะครับม.5 ม.6 ถือว่ายังเยอะเกินไปนะครับสำหรับกพเพราะฉะนั้นใครที่มีหลานเรียนม.2 ม.3 ม.4 ไปจัดการทบทวนเรียนกับหลานเลยช่วงนี้นะครับ His brother นะครับคือประธานนะประธานหลักก็คือจริงๆเป็นส่วนของ brother นะครับ is เป็น adjective มาขยาย เขาทำอะไรครับ usually เป็นเหตุการณ์ที่มักจะมาพบบ่อยที่ส่วนของ hotel นะครับเพราะฉะนั้น his brother นะครับ usually come นะครับอย่าลืมคนเดียวก็เติม s เข้าไปนะครับเป็นข้อที่ต้องเลือกนะครับว่าข้อที่ถูกที่สุดนะครับก็คือประมาณนี้นะครับโอเคนะครับต่อไปข้อที่7นะครับข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ตัวบ่งชี้นะครับก็คืออะไรครับ when นะครับเมื่อจุดๆๆนะครับ his homework เราจะ I will นะครับ invite him to our party จะเชิญเขามาที่บ้านแสดงว่าเขาจะต้องอะไรครับทำส่วนของตัว homework ให้เสร็จนะครับตัวนะครับ boy นะครับจริงๆถ้าถูกต้องต้องใช้คำว่า a boy หรือว่า the boy นะครับถ้าให้ถูกต้องจริงๆนะครับแล้วก็มีคนเดียวก็ต้องตามด้วยเป็นไงครับ เป็นส่วนของ past ก็คือ finish เติม es ไปนะครับหลังจากเขาเสร็จสิ้นโครงการตรงนี้แล้วถึงจะเชิญเขามานะครับในส่วนของตัวที่เป็นอะไรนะครับ เชิญเข้ามาในส่วนของตัวมาปาร์ตี้กันหลังจากทำงานเสร็จแล้วนะครับส่วน adverb of frequency อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับโอเคถัดมานะครับถัดมาที่อยากให้พวกเรารู้นะครับก็คือ it จุดจุดจุด a good movie นะครับ but นะครับคำเชื่อมนะครับ I didn't watch it นะครับแต่เราก็ไม่ได้ไปดูนะครับมันเป็นในส่วนของตัวที่อะไรครับเป็นส่วนของตัวภาพยนตร์ที่ดี เพราะฉะนั้นลักษณะประมาณนี้นะครับที่เราจะเจอในส่วนของการใช้ก็คือ such นะครับตามด้วย a นะครับแล้วก็ adjective นะครับแล้วก็บวกด้วยคำ noun นะครับเพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือนะครับit's such a good movie นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องจำนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นลักษณะที่ดี ช่างเป็นภาพยนตร์ที่ดีนะครับที่เรานำสมควรจะดูนะครับข้อที่9นะครับข้อที่ 9 เป็นข้อสอบเก่า ข้อสอบเก่าเขาถามอะไรเรานะครับอันนี้อาจจะต้องแปลด้วยเล็กน้อยนะครับแปลด้วยเล็กน้อย This shop นะครับ is อะไรนะครับ closed นะครับ closed เป็น verb ช่อง 3 เมื่อกี้เราพูดถึง passive voice ยังจำได้หรือเปล่านะครับ passive voice ร้านนี้ถูกปิดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น verb นะครับ ตัวที่มาขยาย verb ก็ต้องเป็นอะไรครับ Adverb นะครับที่มาขยาย verb อันไหนที่เป็น adverb นะครับ มันก็มี 2 อันนะครับที่เป็น adverb นะครับ ส่วนใหญ่ adverb มักจะลงท้ายด้วย ly ใช่ป่ะนะครับ แต่ว่าคุณต้องอ่านเพิ่มเติมไปนิดนึงนะครับ ว่าเขาว่าอะไรต่อนะครับ It will be reopened นะครับ ก็จะมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อสัปดาห์วันจันทร์ถัดไปนะครับ next Monday นะครับ เพราะฉะนั้น next Monday อย่าลืมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนของตัว future tense ใช่ป่ะนะครับ will นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มี 2 คำที่เราต้องเลือกนะครับ แน่นอนลงท้ายด้วย y ทั้งคู่นะครับ ly นะครับศัพท์ก็ต้องรู้นิดหนึ่ง permanent นะครับ ก็ปิดอย่างถาวรนะครับ ถ้าปิดอย่างถาวร มันก็เป็นไงครับ มันก็คงไม่ได้เปิดใหม่นะครับ แต่ตัวที่ถูกต้องที่สุดก็คือปิดแบบชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็มาเปิดใหม่นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะครับ ส่วนข้อ 10 ก็เป็นข้อสอบเก่าเหมือนกัน ข้อสอบเก่าเหมือนกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวส่วนของประธานนะครับ ต้องดูให้ออกว่าประธานคืออะไร this campaign นะครับ campaign คือประธานหลักใช่เปล่า this ก็มาขยายประธาน ส่วนของ this campaign เป็นไงครับ is increased นะครับ ก็เป็น passive voice เหมือนกันนะครับ is บวก verb ช่อง 3 นะครับ มีการเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอะไรครับ จากปีที่ผ่านมานะ previous year นะครับ due to นะครับ due to นะครับ due to ความหมายเหมือนกับ because of นะครับ แล้วพวกนี้จะตามด้วยกลุ่มของคำ noun หรือว่า noun phrase นะครับ กลุ่มของคำ noun หรือ noun phrase แต่ไม่ลักษณะที่เป็นส่วนของตัวประโยคไม่ใช่นะครับ จะตามด้วย noun หรือกลุ่มของคำ noun นะครับ ไม่ได้ตามด้วยประโยคนะครับ ถ้าตามด้วยประโยคจะต้องเป็น because นะครับที่ตามด้วยประโยค เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ออกลักษณะความแตกต่างระหว่างส่วนของ due to because of นะครับ แล้วก็ because นะครับพยายามแยกออกมาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี้ตามด้วยส่วนของอะไรครับ noun หรือกลุ่ม noun นะครับ ปัญหากลุ่ม noun ของอันนี้ก็คือส่วนของตัวหลักก็คือ problem นะครับ แต่ว่าขยายด้านหน้าก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็แคมเปญนี้ถูกทำให้ขึ้นเพราะอะไรครับนะครับ ก็ลักษณะของคำศัพท์ที่มาถามพวกเรานะครับ ก็คือที่ถูกต้อง question แปลว่าอะไรครับคำถามไม่ใช่ agency ตัวแทนไม่ใช่ standard มาตรฐานไม่ใช่นะครับ ตัวที่ถูกต้องก็คือการที่ตระหนักนะครับ อันนี้คือความตระหนักนะครับ ว่าคนเรามีการตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเลยมีคนนะครับสนใจในแคมเปญมากขึ้นมาจากปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากที่ทุกคนมีการใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมตัวสอบด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ 10 ข้อนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ ผมก็จะมา หาข้อสอบที่เคยออกแล้วนะครับ แล้วก็เป็น pattern นะครับที่ส่วนไหนที่ชี้แนะชี้นำว่าเราควรไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่ออกบ่อยครั้งก็คือตระกูลส่วนของ due to นะครับ because of ซึ่งจะตามด้วย noun หรือ noun phrase นะครับที่คุณต้องไปดูนะครับในขณะที่ลักษณะถ้าเป็น because นะครับจะตามด้วยตัวประโยคทั้งประโยคนะครับเพราะฉะนั้นดูลักษณะของตรงนี้แยกความแตกต่างออกมาให้ได้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนเข้าไปศึกษาต่อเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ